สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะ ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเอดดาพารวยนะคะ ค่ะวันนี้เอดดาพารวยก็จะมาตามหาแนวทาง นะคะ วันนี้แม่ชีท่านก็ได้ พามาขอโชคขอลาภนะคะ ยังไงก็ติดตามรับชมกับทางช่องเอดดาพารวยนะคะ
อันนี้ขอซอยลูกหลาน เออ เอาสบาย ได้ละไปนี่
ยัง
อะไรเนี่ย
บ่แข็งแข็งเอาริมๆเอาจะเอาได้
นี่ลมมาสิได้ สูบยังทางไตไปนี่90ตัวเดียว คือว่ากูให้มึงแล้วคือว่าสั่น แต่ว่าคะแนนแต่90ตัวเดียวก็ให้เหลือตัวอื่นนี่ค่ะ เดี๋ยวลูกหลานได้เสียเงินเด้อปู่เอ้ยเสียเงินหลายเงินบ่มี ตัวนี้ไม่ชัดเจนบ่คันเพิ่นใหม่มันบ่ชัดเจนเด้ มันสิเป็นมั่วๆที่เบิ่งตัวหนึงเป็นตัวหนึงรถนะ มันสิบ่ชัดเจนเพิ่นบ่ให้ ก็เพิ่นให้มันสิชัดเจนรถ อันนั้น มันนั่นแหละเขาสิมาลาแต่น่าเป็นคืน คือเจ้าว่ากูบ่ให้มึงเลยเด้คือว่าซั่นเนาะนี่เนาะ มันสิเป็นตัว นั่นเห็นบ่บ่ชัดเจน
มาสัตว์จังได๋มองกง
เอาตัวหยังหั่น
บ่บอก
มงกงมันตัวหยัง
บ่บอก คันว่าตัวใดดอก
3
สามหยังว่าสามบ่ชัดเจน
กูเห็นเป็น3
คอยดูต่อไปนะคะว่าจะมีเลขตัวไหน
คันปู่ให้แล้วหันได้90หรือปู่ให้ตัวได้เอาเด้อคันปู่ให้แล้วให้ตัวเก่าหรือปู่ให้ลงตัวเก่าอีกเด้อ
คือปู่เพิ่นให้ แล้วแมันบ่นี่ครับ
เพิ่นให้แล้วตั้งแต่วันที่1พุ่นน่ะ
โอ้
ให้แล้ว90แล้ว
อ๋อ
กับ
ปู่ให้90ตั้งแต่ตอนงวดแล้วแม่นบ่
แต่ต้องงวดแล้ว ว่ากูให้มึงเลยเดี๋ยวนั้น
โอ้
บัดนี้ ต่อมาก็มาไต่ อยู่ในโหวตบอกไต่ในโหวตไต่อยู่นี่มัน นี้นั่นว่า64
ครับ
4บัดนี้64 65บัดนี้มันมีบ่บัดนี้มันอันเบิดละติ
ครับ
มันบอกว่า คือแต่หัวปิดแต่ปูก็มันที่หนึ่งเห็นว่าเลขออกแล้วนี่ยังมาแรกมา
ครับ
ว่าเอารถท่านได้ก็มีลอตเตอรี่ซื้อไว้รถท่านได้
ครับ
ซื้อลอตเตอรี่มันสิ <laughs> บ่ได้ซื้อเป็นหวยใต้ดินนะท่านมันสิเต็มก้อนนะท่าน
โอ้มันสิเต็มก้อนนะครับเนาะ
ไปซื้อลอตเตอรี่นะคะ
ว่าท่านเพิ่นบอก พอดีก็เลยไต่ไปนี่ ไต่ก็เลยได้90 เลข909หั่นนะ
อ๋อ
เลขเก้าตัวอยู่นี่มันบ่ชัดเจนมานี่
ครับ
มันนั่งพิจารณามันตัวใดเนาะหานี่ว่า ตัว มันนั่งพิจารณาว่า90นั่นน่ะซั่นว่า ซื้อเอารถนะซั่น ซื้อลอตเตอรี่ว่าซั่น
ครับ
อย่าไปซื้อถ้าหัวที่ดินมันสิหมดมันสิบ่ได้เด้เขาอันนะซั่น
ครับ
แต่เลขกัน4 64 65 64นี่644นี่มันได้เนาะไต่เนาะ
ครับ
เพิ่นมาเลขกันแม่น้ำหนึ่งกับเลขเพิ่นได้บุอีกมันอัน
เลขอิหยัง
โอ้มันนี่ มันว่ากูมึงกับมันตั้งแต่เลขเก้าแล้ว90แล้ว
อ๋อเพิ่นว่าให้ก็คือ มั่นใจ90นะครับเนาะ
จ้ะ แล้วก็ปู่แสนคำท่านก็ว่าท่านให้แล้วนะคะ เป็นเลข 90นะคะ แต่อันนี้ก็มาเสี่ยงทายอีกรอบหนึ่งนะคะก็ส่องดูพร้อมกันกับทางช่องนะคะ
เป็นเลข 90นะครับเนาะ นี่ก็เป็น เลขเสียงทายนะครับเนาะ จุดธูปนะครับ3มาแล้วนะครับข้างบนนะครับเนาะ3มาแล้วนะครับ2ตัวอยู่กลางนะครับ
สามก็ตีเป็นศูนย์ก็ได้นะแอดฝนนะ
อันนี้
ไม่ค่อยชัด
นั่น เดี๋ยวให้แม่เสี่ยงกันมันสิแม่นบ่แม่น
ครับ
แม่สิเสี่ยงอีกมันสิบอกแล้วแม่นบ่แม่นนะ
ครับ
จ้ะ
ได้ให้แม่
เดี๋ยวให้ธูปเสี่ยงทายหมดก่อนนะแม่
ได้ให้ก็
แม่เสี่ยงมื้อแลงนี่แม่นตัวนี้ปู่หั่นน่ะ
ครับ
ว่าแต่ว่าปู่ให้มึงแล้วแต่ว่าเพิ่นบ่ให้มื้อนั้น
ครับ
เอาไหมเนี่ย นั่นค่ะ บอกแล้วปู่ให้มึงแล้วเด้อนะ ว่าจังซี่
อืมนะครับปู่เพิ่นบอกว่าเพิ่นให้แล้วนะครับเนาะ อาจจะเป็น90ก็ได้นะครับเนาะแต่ว่าก็บ่แน่ชัดก็มาลองเบิ่ง อีกเที่ยหนึ่งนะครับเพราะว่านี่เราก็มาจุดธูปเสี่ยงทายนะครับเนาะ
รอลุ้นตัวที่สามกันนะคะ ว่าจะเป็นตัวไหนนะคะ
ตัว
รอลุ้นไปด้วยกันนะคะ
นั่นนะ ตัวแรกมันบ่ชัดเจน
ครับตัวเลขบ่ชัดเจนนะครับเนาะ
บ่เอา มันตัวเลขมัน
กัน
909อะไรมันบ่ตัวท้ายบ่ใส่เก่งก็เลยบ่ใส่90
ครับ
เบิ่งหนึ่งก็เลข0มันก็เลข9
ครับเบิ่งจั่งหนึ่งก็เลข0เนาะแม่เนาะ เบิ่งจั่งหนึ่งก็เลข9เนาะ มันบ่ชัดเจนนะครับ
มัน
นะครับ ตัวที่สามมาแล้วนะครับ เป็นเลข5นะครับ เห็นหางแล้วนะครับน่าจะเป็นเลข 5นะครับเนาะ
เห็นหาง
ก็รอให้ธูปเบิดนะครับ
เพื่อนมันนั่นจึงใช้สิประทายรูปใบตัวไตยืนหัวมันนอน ไตยืน สิประทายรูปใบส้มเบิ่ง
ครับ
เพราะว่า ทายไปก็เบิ่งบ่เป็น
นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นหอปู่แสนคำนะครับเนาะ หอปู่แสนคำนะครับ นี่นะครับก็เป็นอยู่ตรงหน้านะครับบริเวณตรงหน้านะครับ
ค่ะเมื่อกี้ก็ยังไม่มีลมนะคะ พอ ธูปเลขใกล้จะหมดก็ มีลมพัดมาแรงนะคะ การเลขธูปก็ ตีได้ทั้ง3ทั้ง0นะคะ025หรือ325นะคะ
เดี๋ยวมันเขา
นะครับก็อาจจะเป็นไปได้นะครับเนาะ
ลงลอตเตอรี่แล้วบางที เลขท้ายสองตัวสามตัวเนาะ
ค่ะ จ้า
ครับ นี่นะครับ เพื่อมันเข้าสองตัวสามตัว
มันซื้อว่าได้ตัวนั้น
ตัวนี้
ตัวไหนบ่
บ้านเลขที่หนูเนาะ
บ่
โอ้บ้านเลขที่ของคุณแม่วะจ้ะ
เด้อ
โอ้บ้านเลขที่เท่าไหร่นะคะ
125
125โอ้ตรงกับเลขธูปที่จุดเสี่ยงทายในวันนี้เลยนะคะ
ได้
อันนี้เป็นศาลของปู่แสนคำเนาะคุณแม่เนาะ
แสนคำนะครับแล้วก็อยู่กลางทุ่งนานะครับ
อันนี้ก็เป็นบริเวณที่ตั้งของศาลปู่แสนคำนะคะ รอบๆก็เป็นบริเวณทุ่งนานะคะ
น้ำให้ยายก่อน
ปตาทินิปยา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สักกัตตวะ สัตนะตุตะมิธัม เต ทุกขปัตตาจินิทุกขปยาปัตตาจินิปยา โสกปัตตาจินิโสกาโหตุสเป ปิปานิโน เอตาวตาจามิสัมปทังบุญญาสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทัตันตุสัตตาสิงลังคันตุสัพพทา ภาวนาปิรตาหุนตุ ภาสันตุเทวตากตา สัพเพพุทธาปลัปตาปเจกนันจยัง อนันตเตเสนะลักขังวันธานิสัพพโส
สาธุสาธ
สาธุสาธุสาธุ
ุ
ตัวทุ่งมันต้องเอาแล้วมันนั่น คนเผาหลายตัว
ค่ะนี่ก็เป็นเลขธูปเสี่ยงทายนะคะ ก็ได้
ท่านว่าอย่างนั้น
025 หรือ 325 นะคะ ค่ะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางสื่อกลางมานำเสนอเท่านั้นนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ให้การติดตามและรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ